จากการแถลงหลังการประชุมของศบคชุดใหญ่เมื่อวันที่ 27 สิงหาคมที่ผ่านมา โดยแพทย์หญิงอภิสมัยศรีรังสรรค์ผู้ช่วยโฆษกศบคระบุว่าการเปิดร้านอาหารจะเปิดเฉพาะผู้ที่มีความพร้อมในการตรวจ ATK ให้พนักงานสัปดาห์ละ 1 ครั้ง และให้พนักงานทุกคนฉีดวัคซีนครบ 2 เข็มก่อน แต่เมื่อราชกิจจานุเบกษาเผยแพร่ข้อกำหนดฉบับที่ 32 เมื่อวันที่ 28 สิงหาคมที่ผ่านมา พบว่าไม่มีรายละเอียดในเรื่องของการให้พนักงานฉีดวัคซีนหรือตรวจ ATK รวมถึงการฉีดวัคซีนของลูกค้าด้วย โดยในส่วนของประกาศกทม.ก็ดูเหมือนจะล้อไปกับราชกิจจาที่ไร้เงื่อนไขต้องฉีดวัคซีนครบโดสหรือตรวจ ATK ก่อน ในวันนี้ทีมข่าว INN ได้ลงพื้นที่สำรวจจุดคัดกรองหาเชื้อโควิด -19 ที่ศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะ ซึ่งเป็นการตรวจแบบ Antigen Test Kit หรือว่า ATK เนื่องจากลือกันให้อื้อว่าหลายกิจการที่ได้รับการผ่อนปรนต้องแสดงผลตรวจให้บริการและเข้ารับบริการ ซึ่งในวันนี้ก็พบว่ามีประชาชนทยอยเข้ารับการตรวจค่อนข้างบางตา อย่างไรก็ตามก็มีทั้งเข้ามาตรวจเพราะเป็นกลุ่มเสี่ยง และต้องการผลตรวจไปยืนยันก่อนเข้าทำงานหลังคลายล็อก จากนั้นทีมข่าวได้เข้าไปสอบถามผู้ที่มาตรวจคัดกรองด้วย ATK ว่าหากในวันที่ 1 กันยายนนี้มีการคลายล็อกผ่อนปรนบางกิจการ เช่นสามารถนั่งรับประทานอาหารในร้านได้ แต่ต้องมีผลตรวจ ATK หรือฉีดวัคซีนครบโดสก่อนเข้าใช้บริการ จะเข้าใช้บริการหรือไม่ พนักงานบริษัทอายุ 25 ปี มองว่ามาตรการดังกล่าวมีความยุ่งยาก เป็นตนตนก็ไม่ไปใช้บริการ อีกอย่างยอดติดเชื้อขณะนี้ก็ยังคงสูงอยู่อีกด้วย อีกทั้งตนก็ยังรับวัคซีนไม่ครบโดสด้วยเช่นกัน จึงยังไม่มีความกล้าเพราะขณะนี้ยังไม่มีความเชื่อมั่นมากพอด้านคุณแม่อายุ 40 ปีพร้อมลูกสาวก็เปิดเผยเช่นเดียวกันครับว่าขณะนี้ยังไม่กล้าที่จะไปเพราะเหตุผลคนติดเชื้อยังคงสูงอยู่
ก็ยุ่งยากนะ เป็นนี่ก็ไม่ไปเพราะว่ามันก็รุนแรงอ่ะ
ครับ
ขนาดนี้เองนี่ทำงานเฉยๆไปกลับทำงานนี่ยังเสี่ยงเลยถ้าเราไปกินข้าวอย่างเงี้ยมันก็ไม่โอเคใช่ไหมล่ะ
ไม่กล้าหรอกค่ะ เพราะว่าโรคมันก็เยอะเนาะแล้วก็มันเป็นสุ่มเสี่ยงด้วยตรงกลุ่มเนี้ยมันเป็นกลุ่มใหญ่ไงแล้วเมืองทองก็เยอะเพราะบ้านอยู่ที่เมืองทองอะไรอย่างเงี้ยก็คงไม่กล้าไปนั่งกินถ้าซื้อกลับบ้านก็โอเค
จากนั้นทีมข่าวได้เข้าไปพูดคุยกับผู้ประกอบการอาหารในอาคารศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะ นายเด่นศรีวัฒนะเจ้าของร้านอาหารโอมมาอาหารตามสั่ง ได้เปิดเผยกับทีมข่าวว่าเห็นด้วยกับมาตรการดังกล่าว เพราะตั้งแต่มีโควิดมาทำเอายอดขายหายไปกว่า 60% จากนี้รอเพียงความชัดเจนจากทางศูนย์ว่าจะอนุญาตทางการให้นั่งรับประทานอาหารในร้านได้เมื่อไหร่ เพราะทางร้านของตนนั้นมีความพร้อมหมดแล้ว ทั้งการฉีดวัคซีนครบโดสและตรวจคัดกรองหาเชื้อโควิด -19
จริงๆผมชอบมากเลยเพราะลูกค้าได้เข้ามาเพราะลูกค้าแต่ละคนมาปุ๊บจะไม่มีที่นั่งเขาก็ไม่รู้จะไปกินตรงไหนเขายืนกินเราก็สงสารเขานะ
ครับ ครับ
แต่บางทีเราก็พูดไม่ได้เพราะมันอยู่ที่ศูนย์ อยู่ที่ศูนย์อย่างเดียวนอก
ตอนนี้ทางศูนย์แจ้งมายังครับว่าแบบจะเริ่มให้นั่งได้วันไหน
ก็ยังไม่ทราบนะ แต่ได้ข่าวว่าวันที่1นี้หรือยังไงเนี่ยนะ
ครับวันที่1ก็คือพรุ่งนี้แล้วใช่ไหมครับแล้ว
พรุ่งนี้แต่ยังไม่ทราบว่าเป็นทางการหรือเปล่านะอันนี้ผม
ทางร้านมีการเตรียมรับมือยังไงบ้างครับ
พร้อมทุกอย่างเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นร่างกายการฉีดยานะหนึ่งฉีดยาครบหมดแล้ว ตรวจหมดแล้ว ตรวจทุกอย่าง แล้วก็ความพร้อมบริบูรณ์ แล้วไม่ว่าจะเป็นที่ร้านเนี่ยความสะอาดร่างกายทุกอย่างพร้อมหมดครับ
อย่างไรก็ตามแม้จะมีการคลายล็อกผ่อนปรนบางกิจการในวันพรุ่งนี้ สิ่งที่ต้องจับตากันต่อไปคือว่าประชาชนจะเชื่อมั่น มีความกล้ามากน้อยแค่ไหน แม้ยอดผู้ติดเชื้อขณะนี้จะเริ่มชะลอตัว แต่ก็ยังคงสูงทะลุหมื่นอยู่ รวมถึงเงื่อนไขในการเข้าใช้บริการล้วนเป็นสิ่งที่ต้องจับตามองกันต่อไป